โอ้ สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ โอ้พี่ไทยมาแต่เช้าเลยครับ อัดจระบี นี่ครับไม่ได้อัดจระบีหลายวันเลย เพราะว่า กระบอกจระบีไม่มีครับ บอกจระบีเสีย อ๋อพี่นั่นไหนมานะ วันนี้จะพาเจ้า เอส เค ศูนย์ สาม ไป ทำงานชั่วโมงครับ วันนี้ต้องลุ้นระทึกแน่นอนนะครับ เพราะว่า พื้นที่ที่จะไปทำงานวันนี้นะครับ เป็นดินน้ำซับนะครับ ผมก็ยังไม่มั่นใจเลย ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ ก็ ต้องลองดูครับต้องลองไปทำดูครับ ไม่มั่นใจเลยนี่บอกตรงๆเลยว่าไม่มั่นใจว่าจะยืนได้ไหม พอไปดูพื้นที่แล้ว มันก็มีน้ำอ่ะเอาง่ายๆมันมีน้ำมารู้แล้วว่าเป็นน้ำซับอ่ะ ก็คือถ้าพวกร้อยสี่ร้อยยี่เนี่ยไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าเป็นหกสิบตัวนี้น่าจะ ต้องไปลองดูนะครับไปลองดู ต้องไป ลองดูสักหน่อย อันนี้ยืมกระบอกจระบีพี่นนท์รถดำซิ่งมา พี่ไทยต้องกองให้เขาคืนด้วยนะ มีจระบีไหมเนี่ย ฮะ มีจระบีไหมนะ โอ้ อัดให้ดูอีกปลิ้นเลย ปลิ้นเลยมั้งพี่ ตัวนี้ล่ะไทย พี่ไทยต้องงับตัวเนี้ย ต้องหงายเมื่อกี้พี่ หงาย <coughs> ยกยก โอเค หงายหมดเลยหงายหมดเลย หงายหมดเลย เอายกว่ะ อ๋อเหลือข้างบน จะเรือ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  เอามันออกแล้วน่ะ เหลือปุ้งกีนี่ ตัวนี้อัดยังพี่ ตัวปลายอาร์มอ่ะ
ข้างล่างอัดแล้วครับ
มันมีในนี้เลยดิ นี่มันมีอยู่กับตัวอาร์มอ่ะ ตรงกลาง
นี่นี่
พี่อัดตรงสลักใช่ไหม มันมีอยู่ตรงกลางด้วย โอเค ออกวะ ปิ้นแล้ววะ พอแล้วพอแล้วไปแล้วพอพอ โอ้ ใส่เสื้อซูเปอร์เกตอีกแล้วนะ <coughs> วันนี้ไปทำงานด้วยเหรอ
ไป
ไปกับพ่อด้วยเหรอ ไปใช่ไหม
อยู่ไหน ไปทำงานอยู่ไหนพ่อ
เออ พี่
สลัดมันขอดผม
ฮะ
สลัดมันขอด
<coughs> ต้องลองแผ่นชิม ยก เดี๋ยวเดี๋ยวผมยกให้ ค่อยอัดเด้อนี่ นี่มันอยู่ตรงกลางนี่แหละ
แม่เจ็บ
เห็นไหมลูกพี่ เข้าไหม
เข้าครับ
เออ นั่นแหละ ฮะ ตรงสลักเนี่ย เข้าไหม นี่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  ตรงนี้ยังไม่อัดเลย อัดยัง นี่พี่
นี่แหละนี่อัดตรงนี้แล้วก็อัดนี่มันปิดข้างนี้ก็ปิดแล้ว
อันนี้ อันนี้อัดยัง
อัดแล้วครับ
อ๋อ โอเค หมดไม่จัดระเบียบ ครับ เอาไปเก็บไอ้นนท์ขึ้นด้วยนี่ ใจ
นี่อัดได้ไหมเนี่ยอัดได้มันหมดประกอบยาก
อะไร ได้พาวโบกี้อ่ะ พี่ไทยแกบอกว่า อัดจระบีให้มันหมดไปเลยครับ อีนี่สู้นี่ เหมือนจะหย่อนนิดหน่อยนะเฮ้ยแต่อัดไม่ได้เนี่ย หัวจระบีมันหมุนไปข้างใน <coughs> ตาไปเอากระเป๋าตังค์มาให้พ่อหน่อยไป ไปเอากระเป๋าตังค์มาให้พ่อหน่อย มาดูพี่ไทยเขายัดจระบีหน่อย อ๋อต้องดูดน้ำแฟบเลยเหรอ
มันได้ลื่นๆ
นี่เหรอ เกี่ยวด้วยนะ เยี่ย สูตรใดนี่
ทำมาเยอะ
วันนี้พี่ต้องระวังนะพี่
เขาสอนมา
วันนี้พี่ ไปในงานกระดูกเลยนะ ที่เดินบ่อยไม่ได้นะผมบอกเลย
จมอะ
อ่า พี่เดินขยับตัวบ่อยจมเลย ไปดูก่อน เดี๋ยวจะไปดูว่า จะทำได้หรือไม่ได้ครับ อู้ ทำไมเอาคำใหญ่แท้ อ๋อ ดู มันเข้าอยู่นะ โอ้ โอ้พี่ไทยเอาคำใหญ่มากเลยดู ทีเดียวรู้เรื่องเลยเนี่ย ฮะ
ออกบ่อยมันออกบ่อยอากาศมันเยอะครับ
ทีเดียวพอเลยอ่ะ โอ้โห พอเลยรู้เรื่องเลย <laughs> อ๋อกอกบ่อยมันอากาศเยอะ พอไหมนะ ได้นิดหน่อยวะ
เพราะว่ามันจะ ก็บอกผมจะทำประจำงี้นะ
อ๋อนี่นี่ดูไว้ เป็นความรู้เลยพี่น้องเลย ถ้าเป็นผมนะ ผมทีละนิดเดียว ทีละนิดเดียว
อากาศมันเยอะครับ
อ๋อ โอเคสองคำรู้เรื่องเลยดู โอ้ นี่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  แต่ละคนก็มีสูตรไม่เหมือนกันนะครับ สูตรการกรอกจระบี แบบนี้มันไม่ค่อยต้องไล่อากาศใช่ไหม ใช้เทรนด้วย เทรนใช้อัดพวกสลักไม่ค่อยดีเนาะ ฮะ สวยเหนียวเคไม่ได้เนาะ
อ่า ก็
พวกนี้มันหาย
บอซ้ายเขาก็ใช้เบอร์นี่แหละครับเบอร์สาม
เบอร์ไหนใช่ไหม
ครับ
พวกนี้มันหายเร็วนะ
ทีแรกเทนเนี่ยบริษัทให้ใช้ใช่ เทนนี่ก็บอกว่าอัดได้เฟืองสวิง
ใช่ใช่ใช่
เก็บไว้ไม้เดือนละครั้ง
อ่า
แกบอกอัดบ่อยไม่นี่ไอ้ซีลนั้นมันรั่ว
อืม
ซีลกันฝุ่นน่ะ
ครับ โอเคครับ เรียบร้อยออกแล้ว เฮ้ย มันเปื้อน อย่าไปบีบใส่นั้นดิ บีบใส่นี่ เนี่ย บีบใส่ถังเนี่ย อย่าเดินเหยียบ เอาล้างกระบอกหน่อย เอา อ่า เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับผม วันนี้ฝากพี่นนท์ เอาน้ำมันไปให้ทีมงานก่อนครับ เพราะเอาไปส่งจานไทยก่อน เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย มาลุ้นกันว่า หน้างานพี่ไทยจะทำได้หรือเปล่าครับ ดินน้ำซับ